สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาอ่าเพาะ เม็ดทุเรียนนะฮะอ่าเตรียมดินเพาะเม็ดทุเรียนเอาไว้ใช้เองในสวนเอาไว้เป็นแบบทำเป็นต้นกล้าเสริมขาหรือจะเอาไว้เสียบยอดนะฮะเป็นเม็ดทุเรียนที่เรากินนะฮะเป็นเน้นจะเป็นเน้นพวกเอ่อพวงมณีเป็นชะนีฮะที่เรากินเหลือแล้วเม็ดเราสามารถเอามาทำประโยชน์ได้เราเก็บเม็ดไว้แล้วเรามาเพาะอย่างนี้ผมจะเอาไว้อย่างนี้เลยใส่ ไว้ในอ่างแล้วก็ น้ำ มีน้ำบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆฮะแล้วหลังจากนั้นก็เทออกอย่าให้ให้ให้เขาอยู่ความความชื้นหน่อยแล้วผมก็จะปล่อยเขางอกเนี่ยเขาจะงอกเองฮะพอเขาเริ่มงอกอย่างนี้แล้วนี่ครับ อ่าพอเขาเริ่มงอกอย่างเงี้ยผมก็จะเลือกเอาที่งอกอะเอาไป ใส่ถุงเพาะก่อนเลยฮะ มันมันจะโอเคฝ่าฮะเพราะว่าผมลองเอาแบบอย่างเงี้ย เอาไปจิ้มจิ้มจิ้มไว้เลยเนี่ยเปอร์เซ็นต์เอ่อเน่าซะเยอะงอกก็น้อยฮะแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์จะงอกเยอะดีฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาอ่าผสม ดินกับแกบกับมูลวัวเลยฮะอ่าก่อนอื่นก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์อ่ากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปแล้วจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับทุเรียนลงไปผมทำเยอะมากเป็นเป็นพันกว่าคลิปแล้วฮะในช่องผมก็อยากให้เพื่อนๆอ่ามาที่หลังก็ให้เพื่อนๆอ่าไปย้อนดูในช่องผมได้กดเข้าไปอ่า ในช่องผมในวิดีโอแล้วกดเข้าไปที่เกี่ยวกับก็ได้หรือว่าไปดูในวิดีโอก็ได้แล้วเลื่อนย้อนหลังก็ได้ ของผมมันจะมีตั้งแต่เริ่มปลูกเลยตั้งแต่ทำหลุมปลูกสมัย สามสี่ ปีที่แล้วฮะก็จะเน้นแต่เรื่องน้ำกับกับเพื่อนๆตลอดเลยใน สามสี่ ปีที่แล้วที่ผมทำนะฮะก็ การให้น้ำการอะไรเนี่ยผมจะไม่ให้เน้นให้น้ำเยอะเพราะว่าทุเรียนเล็กเนี่ยเขายังไม่ต้องการน้ำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิดว่าทุเรียนขาดน้ำไม่ได้ก็คือเป็นทุเรียนใหญ่จริงๆฮะทุเรียนที่มีลูกแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการน้ำมากแต่ทีเนี้ยเราไปไปไปเปลี่ยนความคิดว่าทุเรียนต้องการน้ำเยอะในตั้งแต่เริ่มแรกที่ปลูกเลยอันนั้นไม่ใช่ฮะตั้งแต่ต้นเล็กเนี่ยมันไม่ใช่เราต้องรดน้ำพอประมาณให้เขาอยู่ได้แต่เมื่อไรต้นใหญ่มีลูกแล้วเนี่ยตอนนั้นแหละที่ต้องการน้ำเยอะมากแล้วเราไม่มีน้ำรดนั่นแหละคือการปลูกทุเรียน และการที่เราจะทำความเข้าใจเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ ระบบการให้น้ำในทุเรียนว่าช่วงไหนที่เขาต้องการน้ำเยอะกันแน่ฮะตรงเนี้ยอย่างผมเนี่ยคนสวนก็คือผมก็ทำในแนวของผมนะปุ๋ยอะไรผมมีผมก็แนะนำไปเพื่อนๆสนใจก็สั่งได้ฮะ ผมก็พยายามทำ ในแนวที่ผมใช้อ่ะผมจะไม่ไปทำอะไรที่ให้มันนอกเหนือเพราะว่าเวลาเราใช้แล้วเนี่ยเพื่อนๆเอาไปใช้ตามตามที่ผมบอกตามที่ผมแนะนำอยู่ที่การให้น้ำด้วยมันก็จะดีแต่ถ้าอ่ามันมีอะไรที่นอกเหนือจากนั้นไปเนี่ยพอเอาของเราไปใช้แล้วมันไม่ได้อย่างที่เราใช้อ่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้อย่างเดียวเขาใช้หลายๆอย่างแล้วถึงเวลาแล้ว เอ่อยังไงมามาถ่ายเอาความสวยงามเนี่ยทีเนี้ยเพื่อนๆก็จะงงจะหลงแล้วก็ทำให้การทำทุเรียนเนี่ยเอ่อ มันมั่วซั่วไปหมดเลยตอนนี้ <laughs> มันก็ทำให้มันยากฮะแทนที่แทนที่ว่ามันจะง่ายมันกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยผมเชิญชวนออกมาเนี่ยก็เลยออกมาทำให้ คือให้ทุกคนออกมาเสนอคือไงมาช่วยชาวสวนที่เขาไม่เป็นจริงๆอ่ะมาช่วยกันทำ YouTube มาช่วยกันแนะนำการปลูกที่ถูกต้องในแนวทางของเราเอ่อส่วนใหญ่ อ่าส่วนใหญ่ที่ผมเอ่อทำเนี่ยผมจะแนะนำตั้งแต่ปลูกเล็กๆเพราะว่าทำไมผมผมมีต้นใหญ่จริงแต่ผมจะไม่ค่อยได้ทำเรื่องต้นใหญ่เท่าไหร่เพราะต้นใหญ่ผมมันก็เพิ่งจะมีลูกในปีสองปีแรกมันก็ยังไม่ได้ว่าดีมากมายผมก็พยายามทำในต้นเล็กๆให้เพื่อนปลูกให้รอดก่อนแล้วเดี๋ยวต้นใหญ่ๆเนี่ยเอ่อ ก็ค่อยๆเดินตามผมเดี๋ยวเอ่อต้นใหญ่ปีนี้ผมจะค่อยๆพ่นสะสมอาหารไปเรื่อยๆในแนวของผมผมจะไม่เน้นเอ่อตัวยาเคมีฮะตรงนี้แล้วก็จะไม่เน้นปุ๋ยเคมีทางดินก็คือพยายามทำในแนวของผมว่าเอ่อมันจะออกมาได้ประมาณไหนก็ค่อยๆเป็น step step ไปเพราะว่าถ้าเราไปข้ามขั้นตอนต้นเล็กไปต้นใหญ่ต้นใหญ่ไปต้นเล็กทีนี้งงมั่วหมดเลยทำให้เราทำทุเรียนยากแล้วก็ท้อไม่อยากทำทั้งๆที่ทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจ ที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยตอนนี้ก็ว่าได้ทำเงินเข้ามหาศาลเลยสำหรับทุเรียนนะฮะเอ่อถ้าเราช่วยกันจริงๆเนี่ยผมว่าประเทศไทยเนี่ยเอ่อยังสามารถส่งออกแล้วก็ สร้างมูลค่าจากทุเรียนได้มากกว่านี้อีกแล้วทำให้เราเป็นเบอร์หนึ่งของของโลกได้เกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับผลไม้เพราะทุเรียนเราเป็นผลไม้เบอร์หนึ่งอยู่แล้ว เอ่อเราพยายามช่วยกันเสนอสิ่งที่ถูกต้องผมว่าจะดีฝ่าแนะนำในแนวทางของเราแนะนำในแนวทางคนสวนใช้แบบไหนควบคู่อะไรเอ่อทำแบบไหนอยากให้เพื่อนๆช่วยกันตรงนี้มากฝ่านะฮะก็วันนี้ผมจะมาพูดซะยาวเลย <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเบื่อผมอีก <laughs> ก็ผมจะมาพาเพื่อนๆเนี่ยฮะเพาะเม็ดพันธุ์เพื่อที่จะเอ่อเอาไว้ใช้เองฮะวันนี้ก็ทั้งวันผมก็อยู่แต่สวนเหือเหือเต็มหมด <laughs> ฮะอ่ะถุงผมไม่รู้นะเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าเอาที่เราพอใจแล้วกัน <laughs> ก็คือจริงๆอ่ะเราทำแล้วเนี่ยมันโตแล้วเนี่ยเราจะขยายก็ได้หรือจะเลี้ยงในถุงเดียวเลยที่เอ่อในแนวของผมนะผมจะเลี้ยงในถุงเดียวแล้วก็คือไม่ค่อยได้เปลี่ยนถุงเพราะไม่ได้เปลี่ยนถุงเนี่ยรากมันจะขดนิดหน่อยผมไม่ได้ตัดรากเพราะว่าปลูกปุ๊บแล้วเสียบติดเลยเนี่ยก็สามารถลงปลูกได้เลยประมาณ สามสี่ เดือนมันก็จะไวหน่อยของผมแต่ถ้าเราทำขายเนี่ยเราอาจจะต้องขยายเปลี่ยนถุงแล้วก็ตัดรากขยายไปเรื่อยๆฮะตรงนี้ฮะ อ่ะขั้นตอนของผมก็จะมีดินฮะ อ่ะหนึ่งดิน แล้วก็แกบแล้วก็มูลวัวที่เอ่อ คืออันนี้ไม่ได้หมักแต่ว่าผมก็ไม่ได้ใส่เยอะใส่พอประมาณให้ให้มันซุยหน่อยไม่รู้เพื่อนจะเห็นหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวก็เห็นแต่หัวผมอีก เอ้ยเห็นแต่ตัวอีกหัวหาย <laughs> นี่ฮะ อ่ะ ใส่แกบก่อนเลยแกบมันเปื่อยแล้วแหละผมก็ซื้อมา ซื้อเป็นแกบไม่ต้องแกบเก่าก็ได้นะฮะแกบดิบแกบอะไรก็ได้ฮะอ่าใส่ไปเลยเนี่ย ข้างล่างจะเก่าข้างบนจะเอ่อ ข้างล่างจะแก่ข้างบนจะเก่า <laughs> ข้างบนจะแกบใหม่อยู่อ่ะแล้วก็ดินใส่ไป โดยประมาณนะฮะจริงๆก็หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ อ่ะ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย เราไม่เห็นละนี่ฮะ อ่าไม่ต้องเห็นผมก็ได้ฮะผมไม่ได้รอมาก <laughs> ฮะ อ่า ใส่เลยครับ อ่าดินเยอะไปแล้วก็เคล้านะครับ เคล้าไปเลย เคล้าแล้วก็ดูดูแต่สัดส่วนว่าพอประมาณ เดี๋ยวผมดูมูลวัวก่อนอันนี้มูลวัวผมได้มาจากสระแก้ว เป็นที่พี่เขาเลี้ยงกับ เป็นวัวที่เขาเลี้ยงกับหญ้า เป็นไงหญ้าหญ้าธรรมชาติอ่ะของเขาจะละเอียดมากของเขาจะไม่มีเอ่อเคมีสังเคราะห์อะไรของเขายาอะไรของเขาสังเคราะห์แหละ ยาปฏิชีวนะที่ว่าพอใช้ใช้ไปแล้วมันจะเป็นเชื้อรา แล้วของเขาจะไม่มีดอกหญ้าของพี่เนี่ยฮะ แต่จะแพงหน่อยโหหอมมันเหมือนหมักไว้แล้วกัน หรือแต่ขี้วัวก็หอมเลยฮะ เนี่ยวัวแห้งๆ ผมจะใส่พอประมาณเออหอมจริง เพราะพี่เขาบอกว่าวัวเขาเอ่อเลี้ยงแบบเป็นเป็นวัวธรรมชาติผมก็ยังไม่มีโอกาสจะไปจริงสระแก้ว <laughs> ไปดูฟาร์มวัวเขานะฮะ ว่าจะดีแค่ไหน อ่าแล้วก็เขาพอประมาณนะฮะ แกบน้อยไปหน่อยแล้วก็เติมได้ครับ อันนี้กะกะเอานะแต่อยู่ที่ประมาณ จริงๆกันหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ฮะ แกบหนึ่งดินหนึ่งก็ได้ฮะแต่ผมก็ กะกะเอาฮะ อ่าขี้วัวใส่นิดนึงแค่นั้นเอง เพื่อให้มันย่อยพอดีเป็นปุ๋ยกว่าตัวนี้ จะงอกก็ใช้เวลานิดนึง แต่ต้องเป็นเป็นเป็นขี้วัวที่เรามั่นใจนะว่ามาจากฟาร์มที่เขาไม่ได้ราดโซดาไฟหรือว่ามา ไม่ได้เอ่ออะไรตรงนั้นนะ มันจะได้ไม่มีปัญหา ฮึบเออ อ่ะเห็นไหมเอ่ยเพื่อนเห็นไหมเอ่ย อ่าเดี๋ยวผมจะกรอกลงถุงนะครับนี่ฮะ ดินของผมนี่จะ ออกเป็นดินแบบ ลูกรัง อ่าดินแดงๆผสมอ่า ออกทรายๆหน่อยๆเพราะว่าผมไปเก็บจากตะกอนที่น้ำมันไหลผ่าน แล้วก็ไม่ได้เอาดินแบบขุดมาเลยมันจะแข็งผมเอาแบบให้มันมีแบบเอ่อทรายๆนิดๆตรงนั้นนะฮะจริงๆเพื่อนๆจะผสมทรายหน่อยก็ได้ถ้าดินของเพื่อนๆ มันเหนียวมันปึกมาก อาจจะผสมทรายลงไปสัก ส่วนหนึ่งก็ได้ฮะทรายหยาบทรายละเอียดตรงนี้ใส่ได้เหมือนกันให้ระบบรากมันโพงแต่ทีนี้เวลาอยู่ในถุงเนี่ย เราต้องให้น้ำทุกวันเพราะว่าเอ่อทำไมเอ่ยถุงมันละลายเร็วอ่าเอ้ยไม่ใช่ ถุงมันระบายน้ำเร็วฮะอ่าเดี๋ยวผม พาเพื่อนกรอกก่อนนะฮะก็จะกรอกไปอย่างนี้เลย ถุงมันจะเล็กไปหน่อยจริงๆผมจะได้ถุงที่ใหญ่กว่านี้สักนิดนึงมันจะกำลังสวยพอเวลาเออ มันยังไง เม็ดมัน งอกแล้วเนี่ย ผมเสียบเนี่ยผมก็สามารถจะเอาไปปลูกเลยไม่ต้องเปลี่ยนถุง อยากได้แบบให้มันยาวหน่อยรากแก้วมันจะได้ลงมายาวเราไม่ต้องตัดคือผมต้องการจริงๆผมผมชอบแบบนั้นที่เราไม่ต้องตัดตัดรากแก้วเพราะว่าเออรากแก้วอ่ะถ้ายิ่ง ยาวโดยที่เราไม่ตัดเนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างลึกช่วยยึดโยงต้น ทุเรียนไม่ให้โค่นล้มง่ายเพราะรากเขาจะลึก แต่รากฝอยรากหากินเขาจะอยู่แค่ผิวๆข้างบน เป็นรากที่ว่ารากที่ว่าสามารถจะเหมือน เหมือนอันเนี้ยเป็นเป็นแกนกลางเหมือนบ้านนะต่อเสาเอก ไอ้พวกเอ่อรากข้างๆเนี่ยก็เหมือนจะว่าเป็นเป็นตัวยึดโยงไม่ให้ล้ม เหมือนเชือกดึงอ่ะประมาณนั้นอ่ะอ่าเหมือนกำแพงบ้านอะไรเงี้ยนะฮะอ่าผมก็จะกรอกอยู่ประมาณนึงกระแทกกระแทกนิดหน่อยฮะ ปึ๊บปึ๊บ อ่าหลังจากนั้นเราก็เลือกเม็ดพันธุ์ที่ เอ่อเขาเริ่มงอกอย่างนี้แล้วเนี่ยฮะจิ้มเลย ใช้นิ้วจิ้มลงไปแล้วก็กดลง นิดหน่อยอ่าประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราเอาไปตั้ง ตั้งรวมๆกันแล้วเราก็รดน้ำเลยฮะรดน้ำเลย อ่ารดน้ำทุกวันก่อนให้จนฝาเขางอกแล้วทีนี้ก็ถ้าฝนไม่ตกเราก็ไม่ต้องรดได้ฮะ ก็ถ้าจริงๆอ่ะเราเอาไปตั้งให้มันมีสแลมหน่อยก็ได้ฮะมีที่พรางแดดสักนิดหน่อยฮะ แต่ของผมยังยังไม่ได้ทำผมก็จะตั้งเลยเพราะช่วงนี้อากาศมันอึมครึมเลยก็คือไม่รู้ว่าฝนมันตกหรือไม่ตก ตกบ้างไม่ตกบ้างตอนนี้ก็จริงๆมันก็เริ่มเข้า เข้าฝนแล้วแต่ก็ไม่มียังไม่มากฮะ นี่ครับก็เม็ดพันธุ์ที่เพื่อนๆกินแล้วเนี่ยถ้าเป็นพวงมณีเป็นเอ่อ ชะนีเป็นแบบเม็ดที่ว่าแข็งๆนะฮะพวกนี้เป็น เม็ดป่าพวกกบพวกอะไรพวกนี้ผมว่าเอามาทำได้ยกเว้นหมอน คือหมอนน่ะรากมันจะอ่อนแอนิดนึงนะเวลามาปลูกอะฮะ เอ่อหมอนน่ะมันจะเป็นไม้เชิงประมาณว่าไม้ไม้เนื้อเนื้อเนื้อเขาเรียกอะไรไม้เนื้ออ่อนอ่าไม้มันจะไม่แก่เหมือนพวกชะนีชะนีจะเป็นออกแนวไม้เนื้อแข็งเอ่อมันก็จะทนทานหน่อยเรื่องโรคเรื่องเอ่อการเสียบการอะไรเนี่ยฮะแต่ว่าถ้าไม่มีจริงก็ใช้หมอนได้ไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้เอ่อเราก็สามารถปลูกได้เพราะว่าหมอนเนี่ยถ้าเราปลูกแบบเป็นเม็ดเลยเนี่ยมันก็จะแข็งกว่าที่เอ่อ เราปลูกแบบตอนแต่ทีนี้การมีลูกอย่างที่บอกว่ามันไม่แน่ไม่นอนก็คืออาจจะดีหรือไม่ดีอันนี้แล้วแต่เพราะอยู่ที่เกสรช่วงที่เขาผสมกันเนี่ยมันผสมกับอะไรมาตรงนั้นมันก็อาจจะกลายพันธุ์ได้หรือไม่กลายได้ฮะ ส่วนหนึ่งฮะ นี่ครับพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวพอเรารดน้ำเนี่ยมันก็จะยุบลงไปเรื่อยๆฮะ นี่ฮะก็รูของเขาอยู่ว่านี้เราก็ไปตั้งไว้ที่ร่มๆหน่อยนี่ฮะ หลังจากที่ เราได้ทุเรียนเม็ดมาแล้วเนี่ย เราทำแบบเนี้ยเราก็ จะมีต้นพันธุ์กินเอ้ยไม่ใช่จะมีต้นพันธุ์เอาไว้ปลูกหัดเสียบยอดก็ได้หรือจะเอาไปทาบขาก็ได้แล้วแต่หรือจะเอาไปปลูกในหลุมไว้ก่อนเพื่อจะเอามาเสียบข้าง ในอนาคตก็ได้นะฮะในการทำทุเรียนหรือว่าฝึกเรียนรู้ในการ ทำพันธุ์เองอันนี้คือมันจะได้ลดต้นทุนเราได้ในอนาคตตรงนี้ส่วนหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ต้นทุเรียนก็ถูกลง <laughs> เพราะว่า ที่เริ่มปลูกกันเยอะแล้วแล้วก็คนเริ่มท้อกันเยอะแล้วปลูกกันไม่สำเร็จแล้วก็ถอยไปเลยบางคนก็ไม่เอาเลยตรงนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่าอยากให้ศึกษาก่อนอย่างที่ผมเน้นเพื่อนๆแล้วก็คืออยากให้เพื่อนๆทำใน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปซื้อต้นเล็กมาปลูกก่อนอย่าเพิ่มไปซื้อต้นใหญ่มาเรายังไม่เซียนพอบอกตรงๆว่ายังไม่เซียนพอผมก็ไม่ได้เซียนผมก็ไม่ได้เก่งแต่อยากให้เพื่อนๆเรียนรู้ตั้งแต่ต้นที่เราเริ่มปลูกประมาณ สี่ถึงห้าสิบ เซนไปก่อนเราจะปลูกง่ายแล้วการดูแลเขาจะไม่ยากแต่ถ้าเราไปซื้อต้นแบบเมตรสองเมตรฝ่ามาเลยเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าซื้อต้นก็แพง การดูแลก็แพงหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก แล้วก็เราก็จะหมดเรื่องฮอร์โมนเรื่องยาสารพัด มาวางไว้หลังบ้านเราอีกเป็นร้อยๆ เพราะว่าเราต้องการให้ต้นทุเรียนต้นนี้มันอยู่กับเราพอเราซื้อมาแพง ผมก็พูดได้แค่นี้อยากให้เพื่อนๆคิดให้คิดตามอ่าส่วนหนึ่งก็ เอ่อผมก็เป็นแนวเป็นไกด์อย่ายึดติดผม เพราะว่า ผมทำให้แค่ให้เพื่อนๆคิดตามและก็เรียนรู้ในรูปแบบ การปลูกทุเรียนใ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 นพื้นที่ของใครของมันตรงนั้นแต่ว่าเอาของผมไปประยุกต์ใช้ได้แต่อย่าไปใช้แบบ ตรงๆเลยบางครั้งพื้นที่อากาศร้อนอากาศแล้งเนี่ยมันก็จะทำแบบผมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องค่อยๆปรับตามพื้นที่ของเราอันนี้ส่วนหนึ่งผมก็พยายามทำในแนวที่ชาวสวนสื่อสารกับคนดูแค่นั้นเองฮะเพราะว่าผมเองก็คนสวนแต่มีอะไรผมก็แนะนำในสิ่งที่ผมทำฮะผมก็ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดแชร์ได้นะฮะทุกคลิปของผมเนี่ยสามารถกดแชร์ได้อัปโหลดได้เอาไปดูได้เอาไปอะไรได้ผมไม่มีลิขสิทธิ์แต่ขอให้ไปทำในสิ่งที่ถูกต้องแค่นั้นเองฮะอย่าไปเอ่อไปหลอกลวงเขาอย่าเอาไปทำแบบให้คนอื่นยังไงอ่ะ คือคือคือเอาไปทำในแนวที่ถูกต้องนะฮะตรงนั้นนะครับส่วนหนึ่งฮะก็ฝากไว้ด้วยครับครับผมสวัสดีครับ